เรื่องหลิว ครบจบที่ เอส ที
นี่แต่ที่เห็นนี่แน่ๆนี่ เห็นไหม เกล็ดอะไรอ่ะดูดิ โอ้ย เกี่ยวตูดมาโอ้โหแล้วก็มากินปากทะลุตูดนะ เนี่ย ตัวแรกของเรา รอดแห้ว อ่ะครับผมก็สำหรับเช้านี้นะ เริ่มลงเบ็ดประมาณ หกโมงครึ่งนะตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งนะตอนนี้ลงไม้ที่สองไปแล้ว ก็ มีอาการกินแล้วนะฮะแต่รู้สึกว่าที่วัดโดนปลาเหล็กนะฮะได้เก็บมา นี่ก็ปลาเหล็กเข้าอยู่นะฮะ มันจะเป็นอารมณ์คุยข้างหลังหน่อยนะเพราะว่า กล้องตั้งโอ้โห ปลาบึกตัวเลยปลาบึกแน่นอนนะตัวนี้ อ้าวนี่ปลาบึกเข้านะ น่าสนใจนะ สำหรับสายหน้าดินนะ นักล่ารางวัลนะน่าจะได้แน่นอนไซส์นี้ ดูโอ้โหปลาบึกขึ้นน้ำเพียบเลย ปลาบึกทั้งนั้นเลยนะน่าปลาไม่ไอตัวนี้น่าจะเป็นเทพา เพราะมันครีบดำ เขาว่ามันมีเทพาด้วยน่าจะเป็นเทพา อ๋อขึ้นบน เช้านี้เราน่าจะโดนปลาเล็กกวนแล้วนะ สัมผัสได้เลยว่าโดนปลาเล็กกวนนะฮะ โอ้ขึ้นมาใกล้ๆเลย แต่ตอนเนี้ยอะไรกวนยาวไงดี โอ้ยไม่เล็กเว้ยโอ้นึกว่าเล็กโอ้โห โอ้โห ตัวนี้เข้าปากตัวนี้เข้าปากให้ไปเก็บก่อนสวิงไม่ได้กลางแล้ว สัญชาตญาณนักตกปลาเล็กนะฮะ ก็ว่าปลาเล็กนะฮะ ผมไม่เล็กนะครับ เอาปากหลุดแล้วมั้ง อ๋อ ทำไง อ้าวหลุดเลยตัวเบ็ด อันนี้ตัวเบ็ดหลุดเลย ผมไม่เล็กนะครับผมไม่เล็กนะครับ หมอตะกลับครับ อันนี้ใช้มือยกเลยแล้วกัน นี่ เอาไง อุ๊ย ขาด เอาขึ้นมาให้ดู ดีนะมันยังอยู่ตรงนี้ นี่หมอตะกลับตัวเบลเล่เลยเห็นไหม อ่าหมอหมอหน่อยครับ ไม่โดน เฮ้ย อะไรอ่ะ ทำไมไม่โดนอ่ะ ไม่โดน นี่ ตอนนี้เราน่าจะโดนเป็น หมอตะกรับนะไม่รู้เห็นป่ะนี่นี่ส่องเข้าไปใกล้ๆนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม น่าจะโดนเป็นพวกปลาหมอตะกรับนะเช้านี้ โดนปลาหมอตะกรับกวน ก็ สำหรับ ใน อี พี นี้ก็น่าจะจบประมาณแค่นี้นะ ช่วงเช้านี่ผมตกได้ถึงตอนนี้เป็นเวลาประมาณเก้าโมง เริ่มมาตกตอนเช้าก็ประมาณหกโมงครึ่งนะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงก็ เดี๋ยวจะไปทำธุระต่อแหละก็คงจะอยู่ไม่เต็มเวลาแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวก็เก็บของเก็บของก็พอดีกันน่ะประมาณออกเช็คเอาท์ประมาณสิบเอ็ดโมงนะฮะ ก็สำหรับที่นี่ กับ บ้านหลังที่หนึ่งนะฮะบ้านหลังสีชมพูนะฮะ จี ที วันนี้ก็ไม่แห้วนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้หมานเหมือนนานาบางท่านนะฮะที่มาแล้วแบบโอ้โหหมานบึ้มบั้มซัมเบนะฮะก็ต้องบอกว่าจริงๆเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานนะผมนั่งตกอยู่นะ ผมเห็นที่นี่ลงปลาโอ้ รถเป็นสิบคันนะเท่าที่เห็นนะไม่ได้อวยเขานะแต่เราเราเห็นจริงๆว่าเขาลงลงปลารถเป็นสิบคันอยู่นะฮะ ซึ่ง สำหรับวันนี้ จี ที ก็นี่ อยู่ในกระชังนะฮะสี่ตัวเป็นปลานิลสามปลาหมอตะกับหนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลงไปยังไงอ่าเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์ตรงนี้ก่อนให้มันโล่งๆเดี๋ยวจะเอาปลาขึ้นมาให้ดูนะฮะ อ่ะเอาหลบไปก่อนหลบไปก่อนเอาหลบไปก่อน ต้องลงน้ำนะต้องลงน้ำกันนิดนึง โอ้ยเสียบไม้ไว้ ก็สำหรับวันนี้ นี่ เห็นไหมเอ่ยนี่ จับกระชังไม่เคยดูสวยอย่างคนอื่นเขาเลยเนาะ นี่ครับผม ปลานิลไซส์ ไซส์ไหนอ่ะเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูอีกทีนึงนะ ไซส์นี่ อันนี้ให้ดูหมอตะกับอ่ะ นี่นี่คือหมอตะกับนะฮะ นี่คือไซส์หมอตะกับนี่หมอตะกับ นี่หมอตะกับหมอตะกับ ส่วนปลานิลก็ประมาณนี้ ตอนนี้น่าจะโอ้ย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุด ใน ในกระชังผมนะนี่ น่าจะมี เฉียดเฉียดโลนะผมก็กะน้ำหนักไม่ถูกหรอกดูเอาแล้วกันนะ นี่อ่ะ ประมาณนี้ ก็โอเค ก็เดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่านะก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะสำหรับ อี พี นี้คงไม่มีอะไรแล้วนะ ก็มาแบบว่า คือจริงๆใช้คำว่าเรามาทำธุระแหละ แล้วก็มาแวะค้างคืนนะก็ ถือว่าได้สนุกนะก็ไม่หมานเท่าไหร่แต่ก็ได้สนุกก็โอเคฮะก็ สำหรับท่านใดสนใจมานะฮะก็บ้านที่ผมเช่า <coughs> หลังละ สองพัน ถ้าเป็น อ่าเป็นแพรู้สึกว่าจะเป็น สองพันห้าร้อย นะฮะ ค่าบริการก็เดี๋ยวลองติดต่อมาทางที่ อ่า อ่ารีสอร์ทบ้านอ่างทองวิวทะเลสาบดูเอาแล้วกันฮะว่า ราคาจะเป็นยังไงฮะนี่แต่วันนี้ <laughs> จริงๆมีปลาใหญ่ ไม่ใหญ่ได้ไงเขาปล่อยมา <laughs> โอเคครับ อ้าวลืมคอนเซปต์เราไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม